รู้หรือไม่นิกเกิลใช้ spot แบตครับแต่ละขนาดถ้าเทียบเป็นสายไฟแล้วมันจะเป็นขนาดกี่มิลลิเมตรนะครับโอเคครับประเด็นนี้ก็มีคนสงสัยมาพอสมควรนะเพราะว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะใช้เบอร์ไหนในการ spot แบตนะครับแล้วมันจะทนไฟได้เท่าไหร่นะครับก็คุณสมบัติการนำกระแสนะครับก็ต้องไปดูว่า นิกเกิลแต่ละอันนะมันทำด้วยอะไรนะครับก็ตัวนี้มันเหมือนแม่เหล็กมันดูดได้ใครพอรู้ละเอียดครับช่วยบอกได้นะครับว่ามันทำมาจากอะไรกันแน่แต่มันเคลือบนิกเกิลกันสนิมแน่นอนครับถ้าทองแดงก็ไปเปิดตารางทองแดงเลยครับสายไฟทองแดงน่าจะใช้ด้วยกันได้นะครับตารางเดียวกันนะแต่ละเบอร์ที่เห็นนี่นะครับที่ผมมีตัวอย่างให้ดูตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ เริ่มอันแรกนะครับ2เบอร์นี้เท่ากันก็ 0.2 มิลลิเมตรครับขนาดกว้าง15มิลครับดูตามนี้ได้ ไอ้2ตัวนี้เท่ากันนะครับแต่แค่มีรูก็ไม่มีรูตอน spot จริงๆมันก็ใช้แค่นี้ ระยะแค่นี้รูก็ไม่มีความหมายอะไรไว้สำหรับขันน็อตเนาะแต่ไอตัวนี้ spot 100% ส่วนนี้จะเป็นดูตามช่องนี้นะครับก็10มิลลิเมตรน่าจะหนาอยู่ที่ จำไม่ได้แล้วไม่ค่อยได้ใช้ก็น่าจะ 0.15 นะครับส่วนนี้ 0.15 นี่แน่นอนจำได้ อันนี้จะเป็น8มิลลิเมตรนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น 0.05 มิลครับขนาด5มิลลิเมตร แค่นี้ส่วนนี้จะเป็นเริ่มขึ้นแถวครับขึ้นแถวถ้าไอตัวนี้วางอยู่ในลักษณะนี้ต่ออยู่ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยต่อไปเรื่อยๆครับก็เท่ากับไอ 0.2 แล้วกว้าง15มิลลิเมตร ขนานกัน3เส้นครับส่วนนี้ก็2ครับเรามาคิดกันว่ามันจะเท่ากับสายไฟเบอร์อะไรเริ่มจาก เครื่องคิดเลขก่อนเลยโอเคมาเริ่มอันเล็กนะครับเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาเลยครับมันขนาดเท่าไหร่นะมันหนาแค่ 0.05 นะครับ 0.05 มิลลิเมตรคูณเลยครับคูณด้วย5มิลก็ใส่5ไปออกมาเป็นขนาดเท่ากับสายไฟเบอร์ 0.25 มิลครับไม่ถึง5ไม่ถึง 0.5 ที่ใช้ทั่วๆไปต่างหากแต่นั่นมันเป็น square มิลน่าจะทนกระแสได้ไม่เกิน5แอมป์เดาๆนะครับผมไม่ได้เปิดตารางเพราะผมหาตารางที่แน่นอนไม่เจอก็เลยไม่เอามาอ้างอิงดีกว่าให้รู้ว่าขนาดมันขนาดเท่าไหร่นะครับผ่านไป อันนี้เรารู้ละ 0.25 มิลนะตัวนี้ก็คิดเหมือนเดิมครับก็ 0.15 คูณด้วย8มิลครับเท่ากับสายไฟเบอร์ 1.2 มิล โอเคนะครับประมาณนี้เราก็ใช้เบอร์นี้ถ้าเราใช้กระแสประมาณไม่เกิน10แอมป์ก็ยังพอใช้ได้ครับอุ่นๆโอเค อ่ะ ต่อมาเป็น 10มิลลิเมตรครับ ก็เท่ากับ 1 เซนนะ ตัวนี้หนา 2 ก็2เอ้ย 0.2 คูณ 10 ครับ เส้นนี้ก็เท่ากับสายไฟเบอร์ 2มิลลิเมตรนะครับ 2 มิลนะครับ ไม่ใช่ square ต่อไปก็เบอร์15คูณ 0.2 15คูณ 0.2 โอ้ อันนี้ก็จะค่อนข้างเริ่มใหญ่แล้วครับ ก็เป็นขนาด 3มิลลิเมตรครับ ตัวนี้ไม่ต้องคิดครับ 3มิลลิเมตรเท่ากัน เสร็จแล้วส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าแบตขนานกัน3ลูกแล้วก็อนุกรมไปนะครับ ก็จะเข้ากับไอ้ตัวเนี้ย3ช่องเนี่ยคูณ 3 ก็คือ3คูณ3ก็เท่ากับสายเบอร์ คูณ 3 เบอร์ 9มิลลิเมตรเลยครับ ถ้าทนกระแสก็ 30-40 แอมป์ได้นะครับ เห็นบางคนเอาตะกั่วช่วย <laughs> ก็ช่วยได้ครับ แต่ว่าแค่นี้ก็เกือบ 40 แอมป์แล้วนะ 40 แอมป์เลยแหละ ส่วนนี้ก็ 6มิลลิเมตรครับ 6 มิลก็อยู่ประมาณสัก 30 ไหวอยู่ กระแสต่อเนื่อง 30 ไหวอยู่ครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปแนะนำวิธีหาขนาดนิกเกิลที่จะมา spot ว่าใช้กับงานอะไรกระแสเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำวิธีคิดขนาดของนิกเกิลให้ดูแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเราต้องการงานต่างๆจริงเราก็สามารถซ้อนกันได้ เช่น อันนี้เท่ากับ 9 ใช่ไหมครับ 9 มิลเราหา 3 ช่องมา ประกบอีกทีแล้วก็ spot เพิ่มไปอีก จาก 9 ก็กลายเป็นเบอร์ 18 ทันทีครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ